สวัสดีครับนะพบกับอาจารย์อันเช่นเคยนะฮะอาจารย์อันพาเทรดนะครับนะ วันนี้เราก็อยู่กันที่วันที่ 19 พฤษภาคม 2567 นะเวลาก็ประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มนะฮะนะครับเราก็จะมาทำการวิเคราะห์กราฟเพื่อทำกำไรในอาทิตย์หน้านะครับเป็นกราฟทองนะครับโอเคมาครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ใน time frame week นะฮะดูเหมือนกับจะดันขึ้นให้ได้เลยนะฮะดูเหมือนกับจะดันขึ้นให้ได้เลยเดี๋ยวเรามา ดูที่ time frame week กันเลยนะฮะตัวนี้เป็นมันนะมันนี่คือแบบขึ้นแบบชัดเจนมากไม่ต้องอะไรมากมายนะมีดันลงมานิดหน่อยนะครับมาดูกัน มีดันลงมานิดหน่อยเนี่ยดันลงมาเมื่อเดือนที่แล้วนะฮะส่วนเดือนนี้พฤษภาดันขึ้นขนาดนะดันขึ้นมากเลยนะครับนะ โอเค มาต่อนะครับนี่คือมันนะฮะเดี๋ยวมาดู week กัน time frame ระดับ week นะฮะนี่อย่างเช่นว่าเดือนเมื่อกี้ที่มันดันลงมาใช่ไหมแล้วก็ดึงขึ้นไปอีกใช่ไหมก็น่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับนะโอ้โหสังเกตดู ขึ้นแบบ <coughs> ขึ้นแบบไม่รู้จะว่าไงขึ้นแบบขึ้นแบบ ขึ้นจริงๆนะ <coughs> เดี๋ยวมาใช้ ทองนี่ไม่ทำให้เราผิดหวังจริงๆนะฮะ ทองนะครับทองนี่เป็น time frame ตัวนี้เป็น time frame ระดับ week นะ week ก็เป็น hot pink เป็นชมพูนะฮะที่ใช้กันนะครับโอเค ให้รู้ไว้ว่าเป็น time frame ระดับ week นะฮะ แนวรับประมาณนี้ครับนะแนวรับประมาณนี้นะครับ ส่วนขาขึ้นเนี่ยน่าจะยาวอยู่นะเอาสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะได้ไม่เดี๋ยวว่าทำไมไม่มี เอาตัวนี้ก็ได้เอาตัวนี้ก็ได้นี่ตัวนี้ นะ ตัวนี้เป็นแนวขาขึ้นของ time frame week นะฮะ แนวขาขึ้น time frame week นะครับโอเคประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะไม่คิดจะย่อลงมาแตะเส้นชมพูเลยนะฮะไม่คิดจะย่อมาแตะเส้นชมพูเลยโอเค week เสร็จแล้วไปดู day กัน day ดูเนี่ยนี่คือ week นะนี่คือ week นะ ระดับก็ประมาณนี้นะ week นะ โอเค อาจจะไม่ตรงเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอได้นะพอได้ เดี๋ยวนะ week มันแตะอยู่แต่ว่าถ้าเป็น week ตัวนี้ week ใช่ไหม day โอเค day มันน่าจะอยู่ประมาณนี้ เนี่ย day ประมาณนี้ day เส้นมันไม่ตรงกันเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ดูเอานะฮะ week นะประมาณนี้ day ประมาณนี้เอามาดู day กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ day day เอาตัวนี้ออกก็ได้ เดี๋ยวมันจะงงว่าเส้นมันไม่ตรงกันไง โอเค ตัวนี้เป็น day นะฮะ day เดี๋ยวเรามาดูแนวรับ day กันเวลาเราเล่นนะครับ เล่นแนวรับ day กันนะครับ อยู่ประมาณนี้ครับรับ day นะครับ เป็น time frame ใหญ่เลยนะครับ ห้ามหลุดลงมานะฮะอาทิตย์ที่แล้วก็เสียวๆกันอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่จุดตรงนี้ แต่มันเด้งขึ้นยาวเลย day นี่เราเอาเป็นสีแดงนะ time frame day เป็นสีแดง ถ้าเฉียงขึ้นเดี๋ยวนะ day H เดี๋ยวเราไปดูตัว H4 กันก่อน ระดับ day เฉียงขึ้นประมาณนี้ H4 H4 เดี๋ยวเราโอเค day ก่อนก็ได้ day เดี๋ยวเรามาดู time frame day นะฮะ day โดยใช้เส้น แนวรับ day ดิฟีดขึ้นมา น่าจะจากตรงนี้ได้นะ day ปึ๊บ ขึ้นมาตรงนี้ ย้ายมาหน่อย ย้ายมาหน่อย ย้ายมาจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ โดยรวมนะ ประมาณนะครับ โดยรวมประมาณ สีแดงนะครับ day สีแดงนะฮะ นี่ครับ แนวรับ day ประมาณนี้ครับ เป็นเฉียง ถ้ามันย่ออีกก็รอดูนะฮะว่ามันจะย่อลงมาแถวตามเส้นแดงตรงนี้หรือเปล่านะครับ day นะครับ ไปดู day เรา จากปัจจุบันด้านบนเนี่ยมันเป็นแนวต้านแล้วนะ ด้านบนเป็นแนวต้านด้านบนแล้ว ถือว่า ตรงนี้ถือว่าชนแล้วนะ ตัวนี้ถือว่าชนแล้วนะ ดูซิว่ามันจะเด้งลงมาไหมแล้วค่อยขึ้นนะ ดูว่าจะเป็นแบบไหนนะครับนะ โอเค day เสร็จเรามาดู H4 กัน H4 H4 โอเค ประมาณนี้ day นะฮะ จริงๆใช้ตัว time frame day ก็ได้ แต่เดี๋ยวขออนุญาตนะ โอ้ day เฮ้ย H4 H4 นี่ขึ้นสวยงามมากเลยนะพอไหม แต่ว่าเหมือนจะอ่อนกำลังนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูเส้น H4 แนวรับนะฮะ แนวรับ H4 กันนะครับ จุดนี้รับนะครับH4 สีเขียวนะครับ H4 สีเขียว เราจะได้รู้ว่าเส้นไหนเป็น รับ ของ time frame ไหนนะฮะ จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ ตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ ลบก่อนลบก่อน อึฟอึฟนะโอเค จุดนี้นะครับรับนะ รับ2เส้นนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ขาขึ้นนิดนึงนะ เรามาดูดิว่า ตัวนี้มันดูกันยังไง ประมาณนี้ โอ้โห ขึ้นได้ชันมากเขาบอก ใช่ไหม ขึ้นได้ชันมาก เขียวนะครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะอ่ะดูตามนี้เลยนะครับ ถ้าเป็น H4 ก็สีเขียวนะ ถ้ามันลงมาก็ห้ามเกินจุดนี้ เนี่ยเดี๋ยวมาดูกัน ถ้าลงมาเนี่ย จุดเนี้ยมุมเนี้ยนะ รับแข็งแรงมากจุดเนี้ย1จุดนะครับ ลงมานะฮะถ้ามันลงมาก็จะประมาณนี้แล้วก็ขึ้น ถ้าขึ้นแข็งแรงนะ แต่ถ้าหลุดตัวนี้ก็รอดูก่อน รอดูก่อนมาดูเส้นนี้มันจะขึ้นไหมนะครับ แต่ถ้าหลุดนี้นี่ มียาวมาจุดนี้อีกนะครับ ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับนะ อาทิตย์หน้าใน time frame H4 นะครับเดี๋ยวโอเค บันทึกไว้เดี๋ยวส่งไปให้ด้วยนะครับ H4 เสร็จนะไปดู H1 นะ H1 โอเคตาม run ตามเส้นเขียวนะ run ตามเส้นเขียว ตัวนี้ H1 นะครับโอเคถ้ามันลงมานะ ถ้าลงมาก็ลงมาประมาณนี้แล้วก็ขึ้น หรือไม่ก็เส้นนี้แล้วก็ขึ้นนะประมาณนี้นะตัวนี้ H1 นะครับโอเค ทีนี้เรารู้แล้วนะฮะว่าแผนการเล่นเราเป็นยังไงนะครับว่ามันจะลงมาตอนไหนแล้วขึ้นตอนไหน หรืออาจจะลงมายาวเลยก็ได้นะฮะ มันทองก็วิสัยทองก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่า ไม่สามารถเดาใจมันได้นะครับนะโอเค นะทีนี้เรามาดู time frame M15 M15 นี่ก็คือจุดที่เราจะออกออเดอร์นะครับจุดที่เราจะออกออเดอร์นะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาวางแผนกันในการที่เราจะเข้าทำออเดอร์นะฮะการเข้าทำออเดอร์เนี่ยมันแล้วแต่นะฮะว่า เราเงินในพอร์ตเราเนี่ยมีมากน้อยเท่าไหร่นะฮะการ Money Management ของแต่ละพอร์ตเนี่ย ไม่เหมือนกันนะครับนะ เพราะฉะนั้นต้องดูนะครับว่าเราควรออกหลอตเท่าไหร่ต่อไม้นะฮะไม่เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวจุดแรกเลยนะฮะที่อาจารย์จะมาให้นะฮะที่ควรที่จะออกออเดอร์นะครับส่วน Money Management เนี่ยให้ไปดูเอาเองของแต่ละพอร์ตนะครับว่าควรที่จะออกเป็นไม้ละเท่าไหร่นะครับไม้ละเท่าไหร่นะครับโอเคจุดแรกคือจุดนี้ครับจึ๊บนี่จุดนี้ครับนะจุดนี้นะฮะโอเคจุดนี้ ออกได้นะครับถ้าเป็นไม้เล็กหน่อยเวลาเราเล่นเราก็เล่น 0.01 นะ 0.01 นะครับนะโอเค ไม้ที่2นะฮะอยู่จุดเส้นเขียวนี้พอดีนะครับเส้นเขียวนี้พอดีก็ถ้าเบิ้ลหลอดก็เป็น 0.02 นะฮะถ้าเป็น martingale นะครับถ้าไหวนะถ้าไหว นะครับ รอบที่3เนี่ยจุดเส้นเขียวเส้นนี้เหมือนกันครับรอบที่3นะฮะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันเป็นยังลบเอาใหม่ โอเค นี่เป็นเส้นเขียวจุดนี้ครับนะเบิ้ลไม้อีกนะ 0.03 ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ พอร์ตใครรับได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะเล่นได้ง่ายประมาณนี้นะครับ มันจะลงมาถึงนี่ไหมแล้วขึ้นหรือมาตรงนี้อีกหรือมาตรงนี้อีกก็แล้วแต่เลยนะครับนะนี่คือในการวางแผนของ Time Frame M15 นะฮะ แต่ถ้ามันหนักเลยจริงๆมันก็นี่เลยนะ <laughs> นี่เลยนะ2360นะครับเบิ้ลไปอีก 0.04 นะถ้ารับไหวนะครับนะนี่คือการวางแผนแบบ Martingale นะฮะใครที่สนใจแบบไหนก็คำนวณพอร์ตตัวเองดูให้ได้แล้วก็ ลงต่อนะครับนะเป็นการทำกำไรใน Time Frame M15 นะฮะหรือระยะสั้นนะครับ หรือการทำกำไรเป็นวันต่อวันไปเอาตามแผนนะครับเอาตามแผนนะฮะอย่าเล่นหนักเกินไปอย่างเช่นถ้าเรา ยอมตัวนี้ Martingale ตัวนี้ใช่ไหมเราลงทั้งหมดกี่ไม้นะ1 2 3 4ไม้รวมกันเท่าไหร่นะ4 5 6 7 8 9 10เท่ากับ ผลรวม4ไม้เนี้ยมันเท่ากับ 0.1 เลยนะถ้ารับไหวนะครับ 0.1 เลยนะว่าลงมาแล้วมันจะลงมาเท่าไหร่นะครับ นะโอเคเดี๋ยวบันทึกภาพนี้ไว้ให้ด้วยนะครับนะ ถ้ามันลงมาถึงนี่แล้วจะไหวแค่ไหนนะครับ ถึงนี่ใช่ไหม โอเคแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดู RSI กันนิดหนึ่งนะครับใน Time Frame Day นะครับ Day Week Week นี่โอ้โห Week นี่ขึ้นชัดเจนนะครับ Day นะ Day RSI พงกหัวขึ้นเกินเส้น55นะฮะ55ขึ้นชัดเจนครับยังไงขึ้นชัดเจน H4 นี่ไต่ขึ้นเส้น70เลยนะฮะคือขึ้นสูงมากนะยังไงเทรนหลักโดยรวมตอนนี้ก็คือยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับเพียงแต่มันจะย่อลงมาเท่าไหร่ตามที่ว่าแหละนะครับนะ H4 ใช่ไหมH1 ผยกหัวมันโค้งลงแล้วตอนนี้เห็นไหมตามที่เราวางแผนกันไว้ก็คือ มันขึ้นแน่นอนแต่เราไม่รู้ว่ามันจะลงย่อมาถึงจุดไหนเท่านั้นเองนะถึงจุดไหนเท่านั้นเองนะครับตอนนี้กำลังพยกหัวลงนะอาทิตย์หน้านะครับอย่าลืมมันอาจจะลงมาก่อนแล้วค่อยขึ้นต่อหรือ อาจจะขึ้นไปเลยก็ได้นะ <laughs> แล้วแต่นะแล้วแต่นะโอเค ขึ้นเหนือเส้น55หมดเลยนะขึ้นเหนือเส้น55หมดเลย H1 30 นาทีก็เหนือหมดแต่ว่าก็เริ่มกดหัวลงแล้วเห็นไหม30 นาที M15 M15 เริ่มลงแล้วเห็นชัดเจน M5 ก็เริ่มลงแล้วนะครับนะ อ่ะ แผนเราง่ายๆครับอาทิตย์หน้านะฮะอาทิตย์หน้า วางแผนไว้เตรียมย่อ buy นะฮะแต่ว่า เคยเจอมาหลายรอบแล้วคำว่าย่อ buy เนี่ยบางครั้งมันลงไปลึกเกินไป นะมันลงไปลึกเกินไป ก็ควรที่จะมีเขาเรียกอะไร money management ดีๆ การจัดการเงินทุนตัวเองดีๆนะครับ ว่าเราสามารถ รับทุนตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะโอเคครับ ยังเปิดคอร์สเรียนคอร์สสอนอยู่นะครับนะ เริ่มต้นทุนแค่ 300 บาทนะครับ ปั้นเงิน 300 บาทนะฮะใครเข้ามาเรียนก็ ลงทุน ในการปั้นพอร์ตเนี่ยแค่ 300 บาทนะครับ นอกนั้นก็เดี๋ยวมาเรียนมาศึกษาด้วยกันนะครับ ว่าจะ ไปถึงไหนนะฮะ ครับผม ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ นี่ก็คือเป็น QR code ของอาจารย์อั๋นก็สามารถสมัครได้เลยนะฮะ หรือไม่โทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้ครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ